อ่ะรับคำท้ามาจากคอมเมนต์นะคะใช้น้ำมันเครื่องให้ใช้อ่าใช้น้ำมันเครื่องทาหน้านะคะแล้วก็ดูดีว่าใช้สบู่ส้มมันจะล้างออกไหมนะคะทุกคน หาคอมเมนต์กันด้วยสูสไป ไป น้ำมันเครื่องที่แบบใช้แล้วนะคะแล้วก็ลองใช้สบู่ส้มดูดิว่ามันจะล้างออกไหมโดยที่ไม่ใช้ตาข่ายตีฟองปลอด้วยนะไม่ใช้ตาข่ายตีฟองมา เริ่มเลย เริ่มเลย โหน้ำมันเครื่องนะอยากจะบอกว่าน้ำมันเครื่องที่มันใช้แล้วมันเหนียวหน้ามาก นี่ทุกคนอ่ะ ตีฟองก่อนเลยไม่ได้ใช้ตีตาข่ายตีฟองนะคะสบู่ส้มของเรานะคะ นี่เลย นี่ นี่ ล้างเลยค่ะ ไม่เคยลองเหมือนกันออกไม่ออกเดี๋ยวรู้กันนะคะออกไม่ออกเดี๋ยวรู้กันคลิปนี้แหละ สู้ชีวิตขีดสุด ออกไหมออกไม่ออก ตรงไหนตรงไหนมีน้ำมันเครื่องบ้างบอกสิ
แก้ม
ตรงแก้มเหรอ
อืม
เออ
ใต้คางค่ะ
น้ำมันเครื่องเนี่ยอยากจะบอกน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วมันเหนียวมากเลยนะท้ามาได้ อืม
คางจมูกสองฝั่ง
อืม เออ
อืมใต้ตา
เออ
สองฝั่งเลยค่ะ
เออ ตรงไหนคะ
อืมไม่มีแล้วค่ะ
ออกไหมคะ
ออกไงคะ ออกไหมคะดูสิคะ ออกไหมคะออกไหมคะออกไหมคะ
โอ้ยออกนะคะสบู่ส้มนะคะ สมควรกดสั่งไปใช้ค่ะ